วันนี้มั่นแล้วด้วย
ครับ ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วย
กับความรักครั้งใหม่
ยินดีด้วย
ค่ะ
ขอแสดง
ครับขอบคุณ
ครับผม
ความยินดีด้วย
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทำไมอยู่ดีวันนี้ตัดสินใจเฮ้ยเราไปเจอคนคนนี้แหละอะไรคือความมั่นใจ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่า เอ่อ ชีวิตผมนี่มันก็ชุลมุนวุ่นวายมาพอสมควรนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ <laughs> พี่เป๊กหัวเราะ
นั่น
<laughs> ทีนี้นี่ก็ทีแรกผมก็กะว่าแบบเอออยู่คนเดียวมันก็ดี
อืม
อย่างเงี้ยมันก็สบายใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็มุ่งมั่นทำงานอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟน แต่ว่าก็มีอยู่วันหนึ่งบังเอิญอย่างเงี้ยครับพอได้คุยกับคนนี้ ก็รู้สึกว่าเอ้เขาแบบเขามีอะไรที่มันพิเศษ
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมมี ผมได้สร้างกำแพงที่สูงและหนามากอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็อยู่ๆเขาก็มาทำลายกำแพงผมได้เลย
อืม
อืม
วันนั้นที่คุณบอกว่าคุณสร้างกำแพงสูงและหนามาก
ครับ
คือก็โอเคล่ะอย่างปีเตอร์อยู่ไปแบบโสด
ครับ
โสดแต่อาจจะไม่สดโสดอาจจะแบบ
อืม
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ไม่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 
<laughs> อ๋อพี่เป๊กใช้คำว่าไปเรื่อย
ไปเรื่อยไปว่าอะไร
กำแพงนั่นแหละคือคำว่าไปเรื่อย
ไปเรื่อยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ไป
อ๋อไป
เรื่อยๆถ่ายรายการ
เรื่อย
เรื่อยๆค่ะ
เออ
ๆวันนั้นทำไมผู้หญิงคนนี้คุณไปเจอเขารู้สึกยังไงว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือคนที่สามารถทำลายกำแพงของเราได้
ก็คือต้องบอกว่าตอนรู้จักเขาอ่ะ อ่าได้ได้คุยกัน
อืม
ได้คุยกันเสร็จปุ๊บแล้วก็คือยังยังไม่เห็นหน้าเขา
อืม
อย่างเงี้ยครับได้โดยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างได้คุยกัน
ครับ
คุยกันไปคุยกันมาแล้วแบบเอ๊ะเหมือน เขามีอะไรสักอย่างอ่ะ
แค่คุยอย่างเดียวเรารู้สึกได้เลยเหรอว่า
ใช่ด้วย humor ของเขาด้วยความฉลาดของเขาอะไรเงี้ยเอ่อด้วยด้วยตัวเขานั่นแหละอย่างเงี้ยก็มีรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันมันอะไรสักอะไรบางอย่างที่มันแบบว่า
ฮะ
คุยกับเขาแล้วรู้สึกดี
คลิกกัน อืม
อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อ ก็นั่นแหละครับก็แบบเหมือนแบบค่อยๆคุยกันมากขึ้นมากขึ้นจนชวนกันไปดูหนังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเริ่มคบกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีมากนี่คบกันมาสองปียังยังไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
อืม
<coughs> ไม่เคยทะเลาะกันแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
มึงลองสิบปีสี่สิบเจ็ดสิบเก้าปีเยอะ
ซึ่ง
เพราะอันนี้เพิ่งเริ่มสอง
ลองสิบกว่าปี
มึงมึงเริ่มสองเอง
อันนี้เพิ่งสอง
โอ้โห
ไม่แต่ปกติเรามีแฟนอะไรเงี้ยแบบสัก
สอง
มันจะงงแงง
ช่วง
แป๊บแป๊บมันก็เดินมานะใช่มันต้องมีงอแงกันบ้าง
มันก็ต้องมีอ่ะมันก็ต้องมีบ้างอ่ะสามเดือนแบบหกเดือนอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องเริ่มมีบางงองแงงกันบ้างแต่นี่ไม่มีเลยก็คือแบบเขาจะใช้เอ่อเขาจะคุยด้วยเหตุและผล
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่คือเขาจบโทจากนอกเป็นคนที่ฉลาดมารยาทดีเด่นมากไม่ใช้คำหยาบ
อืม
ผมไม่เคยได้ยินเขาใช้คำหยาบเลย
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อนั่นแหละครับเป็นเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครแนะนำอันนี้เจอเจอเองด้วยตัวเอง
ไม่ไม่ ก็เจอเองโดยบังเอิญเลยครับ
บังเอิญที่ไหน
อืมไม่บอก
นั่น
อยากรู้
เขาโทรมาติดต่องาน
<laughs> ไม่ใช่
ไม่แล้วไม่ติดต่องานแล้วไม่บอกแล้ว
ไม่บอก ไม่บอกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเฉลย
เหรอ
เออ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่ารักมากแต่ว่าต้อง
เออ
ต้องรอก่อนว่าถ้าเขาเปิดตัวเดี๋ยวให้เขามาเล่าเอง
อ๋
ฮะ
อ่าครับผม
อ
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเขาบอกว่าจากคนคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้จักกับเขามานานแล้ว
ใช่ครับก็เหมือนแบบ เนี่ยจริงๆแล้วมันแค่สองปีแต่จริงๆแล้วมันเหมือนมันนานกว่านั้นมากอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันทุกอย่างมัน มัน
มันลงตัวไปหมด
มันเข้ามันมันเข้าล็อกได้ดีมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาคุยสมมุติมันมีเรื่องอะไรที่แบบเออแทนที่จะทะเลาะกันอย่างเงี้ยมันใช้เหตุและผลทั้งคู่
อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่ขยันมากฉลาดมาก
ทำอาชีพอะไรทำอาชีพอะไร
เอ่อหลักๆแล้วทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อ่
อืม
อาหารนี่เป็นเรื่องอดิเรก
า
เขาบอกเริ่มจากการแซวกันไปแซวกันมาเนี่ยแหละ
อืม ครับ
จนเป็นแฟนกันได้จนวันหนึ่งแซวกันไปแซวมาจนคุณบอกว่าเฮ้ย
อืม
เราลองมากินข้าวด้วยกันสักมื้อไหม
ชวนกันไปดูหนังก่อน
อ๋อ
อืมเดทแรกไปดูหนัง
ชวนกันไปดูหนังก่อนใช่
ครับ
อืม
วันแรกที่เขาพามาแนะนำให้พี่เป๊กรู้จักพี่เป๊กว่าไงครับ
พี่พี่บวชอยู่
พาไปกราบพระ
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 พี่เอิม เตอร์อ๋อเดี๋ยวผมนอนแม่กำปองครับ ถามเลยไม่ได้เลยตอนนั้น
เออ
แต่เป็นครั้งแรกที่
อ๋อตอนนั้นพี่เป๊กบวชอยู่
บวชอยู่บวชอยู่
ใช่บวช
อยู่ในผ้าเหลือง
ครั้งล่าสุดนี่แหละ
อ่า
เริ่มมาไปพี่ถามเตอร์จริงป่าวะแต่บอกพี่คนนี้ของจริง
เออ
จริงๆ เขาพาไป
ครับ
แต่ตอนนั้นเรายังเรายังพูดเยอะไม่ได้
เรายังพูดไม่ได้
พูดเยอะ
เพราะมีผ้า
คอมเมนต์ไม่ได้
ไม่ได้พูดเยอะ
เหลือง
อ่ะพอ
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่
สึกแล้วคอมเมนต์ว่ายังไง
เฮ้ยมึงยังอยู่ป่าวะ เขาบอกว่าเออเดี๋ยวแฟนผมจะมานี่มานี่คนเดิมเปล่าเตอร์
อ๋อต้องเช็คให้แน่ใจก่อน
มันมัน มันถามว่าคนไหนพี่บอกคนที่ไปวัดน่ะบอกอ๋อคนเดิมพี่
เออ
เขาต้องถามเขาก่อนว่าก็ตอนแรกพี่เป๊กก็ไม่คิดว่าเขาจะหยุดได้
ใช่ก็คือเตอร์เขาก็ไม่ค่อยยุ่งกับผู้หญิงแล้วคือเขาก็ไปเรื่อย
ไปเออเออเออ
เออ
ๆไปเรื่อยๆนี่คือแบบว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่
ขี่มอเตอร์ไซค์
ทำงานไป
มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว
ไปเรื่อย
เรื่อย
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆจะออก
ผมมีเส้นทางของผม
ถึงขั้นแบบพี่เป๊กถามคนเดิมหรือเปล่าวะ คุณบอกเอาคนเดิมเนี่ยแหละ
ไม่ อย่าใช้คำมันถึงขั้น
คือเราเราเราไม่เคยแบบว่ารู้ว่าเตอร์มีผู้หญิงเลยไง
ๆ
อืม
คือมีแบบเมื่อก่อนนี่ก็นะ
อืม
ก็เงียบๆ
อืม
อืม
คืออาจจะคุยแต่ถ้าไม่แน่ใจก็ยังไม่พามาแนะนำแต่ว่าพอ
ก็ยังไม่เปิดเผย
ไม่จริงๆแล้วก็คือเรื่องเรื่อง
พอ
อย่างผมกับพี่เป๊กนี่เวลาคุยกันน่ะแทบจะไม่ได้คุยเรื่องผู้หญิงกันเลย
อืม
ใช่ก็จะคุยกันเรื่องแบบเรื่องสนุกสนานเรื่องผู้ชายเรื่องแมนแมนนู่นนี่อะไรเงี้ยอ่า
เรื่องผู้ชายแหละทำอะไรกิจกรรมอะไร อืม
ก็ตรงตรงกันข้ามอย่างอย่างผมอยู่กับพี่เป๊กก็จะไม่เห็นเรื่องของผู้หญิงอะไรนะ
อืม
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 ซึ่งคุณปีเตอร์บอกเลยว่าเฮ้ยคนคนนี้เมื่อผู้หญิงคนนี้เดินมารู้สึกทำให้ตัวเองชีวิตดีขึ้น
โอเค
ใช่ผมมีความรู้สึกว่าคือคือคุยกับเขาแล้วแบบมันไม่ได้มีความเครียดอะไรเข้ามาในชีวิตมันมันมีแต่มันมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็คือผมนี่ก็แบบมันก็รีแลกซ์ไงคือชีวิตผมนี่ก็เจออะไรมาเยอะอยู่แล้วก็ถึงจุดนี้ก็แบบอ่านิ่งๆไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามีความรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วแบบมันมีเรื่องที่มันเข้ามาในชีวิตที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น
อืม
ครับ
มีความรู้สึกว่าทำให้ผมเป็นคนดีขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออทุกอย่างมันแบบเออมันมันมันชิลมากมันสบาย
ครับ
อืม
เป็นตัวเองมากขึ้นเป็นตัวเองได้มากที่สุด
เป็นเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น
อ่า
อืม
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี